โอ้โหพี่น้องวันนี้ไฟดับฮะนะ ที่แฟลตไฟดับ เนี่ยเขากำลัง ซ่อมหม้อไฟนะหม้อแปลง เรา จะทำยังไงกันดีเอ่ย อยู่แฟลตก็ร้อนนะ หลายคนก็อาจจะนึกถึงไปเดินห้างนะอาจจะทำให้เย็นสบาย นะ แต่สลับน้าเล็กแล้วไป เราไปเดินป่าดีกว่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมหลังจากทานข้าวแล้ว โอ้โห อากาศมันร้อนนะเพราะว่าไฟดับนะ ไฟที่แฟลตก็ดับที่โรงพยาบาลก็บางส่วนก็ดับ โรงอาหารก็ดับเมื่อกี้ นะเลยต้องนี่แหละเข้ามาพึ่งในป่าเนี่ยสบายใจเลย ได้สารพัดได้เลย อากาศเย็นสบายนะ จิตใจผ่อนคลาย นะ ว่า ได้อะไรเติมสมองเรานะเติมคลังสมองเราดีมากๆเลย นะไม่เสียเงินเสียทองด้วย แต่ถ้าเราไปที่ ห้างนะไปเดินห้างอย่างเงี้ย หนึ่งเสียค่าน้ำมันรถละ สองเราไปเจออะไรเราก็ต้องกินนะกินซื้อนะช้อปปิ้งอะไรเงี้ยบางสิ่งเราไม่ได้ต้องการเลยนะ อิ่มก็อิ่มแล้วยังไปกินอีกหากินเพิ่มเติมเหมือนเพิ่มขยะให้ร่างกายนะ หรือว่าเสื้อผ้าสิ่งของ บางทีเรามีแล้วเราไม่ต้องการ แต่อ้าวในเมื่อเดินไปเจอนู่นเจอนี่ก็อยากจะได้กลายเป็นขยะเข้าบ้านอีกแล้วนะ นี่แหละ มันข้อดีการที่เรามาเดินป่านั่นก็อย่างนี้แหละฮะนะสบายสบาย หรือว่าเราไปในแหล่งชุมชน มีโอกาสเสี่ยงอีกครับนะ ไปเจอคน ติดเชื้อโควิด ก็ไปรับเอาเชื้ออีกนะ เนี่ยมันมีภาวะเสี่ยงแต่ถ้าอยู่ในป่าอย่างเงี้ย นะ สบายสบายฮะไม่มีอะไรเลยเนี่ยโล่งโจ้งนี่ยุงแม้แต่ยุงสักตัวยังไม่มีเลยเนี่ยมันโล่งมัน สดชื่นจริงๆเห็นไหมฮะเสียงนก ในธรรมชาติเนี่ย มันสุดยอดเลย เดี๋ยวไปเดินดูกันนะ น้าเล็กแล้วก็เดินป่าดีกว่า บรรยากาศสบายๆแบบนี้ ในโรงพยาบาลเราเนี่ยโอ้โห มีพื้นที่แบบนี้ สบายมากๆเลย นี่ฮะมีป่าที่เป็น ข้างล่างมันโล่งโปร่งโอ้มีแต่ สุนัขยังชอบเลยฮะเนี่ย โหดูนก ดู อันนี้เป็นนกป่านะหรือว่านกแสงเซล หรือเป็นนกนักล่านะ พวกนกกินเนื้อ นี่บรรยากาศยังมีคนมานะฮะผูกเปลนอนเลยสบายๆนะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลย เนี่ยลมพัดโอ้โหเห็นไหมฮะนะ มันสบายฮะมัน สดชื่นเลย เดี๋ยวดูว่าที่นี่เราปลูกต้นไม้อะไรกันบ้างเดี๋ยว พาเดินชมนะ เนี่ยต้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่คือต้นตะแบกนะ เป็นตะแบกป่าตะแบกนานะ นี่ เป็นไม้ถือว่าสูงใหญ่เลยนะฮะเนี่ย ปลูกมา20 กว่าปีนะประมาณสัก25 ปี เนี่ย ต้นสูงรวม นู่นละ15 เมตรละนะ เนี่ยก็เนี่ยนี่อีกต้นนะฮะเนี่ยนี่ก็ต้นตะแบกเหมือนกัน เนี่ยเป็นตะแบกป่าตะแบกนาไม่ใช่ตะแบกบ้านที่เราปลูกประดับนะถ้าปลูกประดับส่วนใหญ่มันก็จะต้นไม่ค่อยสูงนะ นี่ สวนป่าเรามีไม้หลากหลายมาก อันนี้ต้นเต่ารังนะ นี่ก็เป็นไม้ตระกูลปาล์มนะ มีลักษณะพิเศษของเขาก็คือว่าเวลาที่เขา ออกลูก แทงช่อดอกเนี่ยเขา ออกจากส่วนปลายลงมาเลยนะ ถ้าลูกถึงโคนเมื่อไหร่ก็ถือว่า ตายเมื่อนั้นนะ นี่ฮะโอ้ยหมานอนสบายเลย นี่ ต้นคูนก็มีฮะในสวนป่าเนี่ย กำลังออกดอก ฟังเสียงนกในธรรมชาตินะ อันนี้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ต้นนี้ปลูกตัวเร็วมากๆเลย เป็นเรียกว่าสะเดาช้างหรือสะเดาเทียมนะ นี่ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นี่โหดีมากๆเลยเนี่ย ดูฮะดูกิ่งของเขาเนี่ยโหยาว ต้นสูงใหญ่ฮะต้นนี้25 ปีนี่ก็ สูงร่วม20 กว่าเมตรอะ เกือบ30 เมตรอะ สูงใหญ่จริงๆฟังเสียงนกฮะ ต้นขี้เหล็กต้นยางนานะ เยอะแยะเลย ปลูกกันที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูต้น พยุง นู่นฮะ มีต้นประดู่ต้นพยุง นี่ฮะต้นพยุง ต้นใหญ่มาก นี่ ดูฮะต้นสูงใหญ่จริงๆเนี่ย ไม้ในธรรมชาติของเราก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ต้นสักก็มีฮะนะต้นสักก็ปลูก มาดูบ้านก็ปลูก นู่นไปดูต้นนู้น จันผาเห็นไหมโอ้โห สวยมากๆปลูกเป็นกลุ่มเป็นกอไว้เนี่ย สวยจริงๆฮะตอนนี้ อยู่ริมคลองตรงนั้นก็จะเป็นต้นหว้า นะ ปีนี้ลูกไม่ค่อยเยอะ นั้นเขาบอกว่าเป็นไม้เสี่ยงทายถ้าเกิดว่า ปีไหนลูกเยอะน้ำจะเยอะแต่ปีนี้ ลูกน้อยไม่รู้ว่าน้ำจะเยอะหรือเปล่า ก็ต้องคอยลุ้นกัน นี่ฮะบรรยากาศของสวนป่าที่นี่ มีเยอะฮะมีเยอะมีโหนู่นไกลๆก็มีฮะนู่นไกลๆก็มี เนี่ยน้าเล็กพาเดินดูใกล้ๆแถวนี้แหละนะพามาผ่อนคลายกัน เนี่ย บรรยากาศแบบนี้นะ มันสดชื่นฮะนะ มี ลมพัดสบายๆนะ มีคนจะมาผูกเปนอนกัน เพลิดเพลินเลย เนี่ยนะฮะบรรยากาศแบบนี้ สดชื่นไหม เพราะฉะนั้นใครที่ คิดว่าจะปลูกป่านะ คิดได้ทำเลยฮะ อย่าบอกว่า ไม่ได้ใช้ สิ่งที่เราได้เลยหนึ่งความสุขใจ สอง ไม่กี่ปีก็เป็นร่มเงาแล้วนะ ได้ร่มเงาได้อากาศที่ดีได้บรรยากาศที่ดีนะเป็นแหล่งโอโซนนะ เป็นแหล่ง อาหารนะเป็นแหล่งอาหารได้นะ เราอย่าเพิ่งถึงพูดถึงเรื่องของไม้โครงสร้างที่จะเอาไปสร้างบ้านสร้างเรือนนะเอาแค่ว่าเริ่มต้น บรรยากาศที่ดีนะได้ธรรมชาติที่ดี มีสัตว์ป่ามีนกมีกระรอกมีอะไรให้เราโอ้โหชื่นชมเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ จิตใจเราจะผ่อนคลายมากๆเลย เห็นไหม เราไม่มีไฟเราก็อยู่ได้ นะไฟดับ เราก็ยังมาเดินป่าเนี่ยโอ้โหบรรยากาศเย็นสบายเหมือนกับห้องแอร์เลย คือแอร์แบบธรรมชาติฮะไม่ต้องการเย็นฉ่ำหรอกฮะ เอาแค่ลมพัดแล้วเรามันก็รู้สึกว่ามันเย็น เย็นแห้งๆสบายสบายนะ ไม่เหนียวเหนอะตัว เนี่ย ธรรมชาติแบบนี้แหละ แถมเรายังได้ยินเสียงนกเสียง โอ้โห มัน เข้ามาในโสตประสาทของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกมันผ่อนคลายจริง นะทั้งได้ยินเสียงทั้งได้เห็นนะ เนี่ย ความสุขของคนเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ นั้นใครที่ชอบธรรมชาติแบบน้าเล็กเนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะ ในสวนเนี่ย แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้อีกเยอะแยะถ้าใครจะเข้ามาดูว่าต้นไม้มันต้นอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างเนี่ยก็ค่อยๆศึกษากันไปนะ ดูว่าไม้แต่ละชนิดเนี่ยแล้วปลูกกี่ปี มันโตขนาดไหนเนี่ยมาดูที่นี่ได้นะ ตั้งแต่20 กว่าปีเนี่ย นี่ ดูร่มเงาดูธรรมชาติฮะไม่มีแสงแดดที่มันร้อนนะฮะ ฟังเสียงนกได้ยินนี่คือเสียง ไม่เห็นตัวแต่น้าเล็กรู้ว่านี่คือเสียงนกขมิ้น เนี่ยธรรมชาติฮะ เนี่ยนกเขานกเอี้ยงโอ้เยอะแยะ นกแซงแซวกระรอก เพียบเลยที่นี่ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามา เดินผ่อนคลายกันในป่าในช่วงที่ แบบว่า ไฟดับไม่รู้จะไปไหนเลยพามาเดินป่าชมธรรมชาติกัน หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติรักธรรมชาตินะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดี